บ่ายวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2565 แสงแดดยามบ่ายของภาคกลางยังคงแผ่ จ้าสาดส่องลงบนต้นไม้หน้าสถานีตำรวจ ผู้สำเพอในจังหวัดสุพรรณบุรีประตูห้อง รับแจ้งความเปิดออกพร้อมกับร่างของคนสอง คนเป็นมาลีหญิงสาววัย 26 ปีและธนาพ่อ เลี้ยงของเธอเพียงแรกเห็นทั้งคู่ก็สร้าง ความรู้สึกผสมปนเปกันอย่างน่าประหลาดให้ กับผู้ที่พบเห็นทั้งตื่นตระหนกและมีความ กล้าเขินอย่างเห็นได้ชัดมาลีอดกระเป๋าถือ ไว้แน่นดวงตาแดงกับราวกับเพิ่งผ่านการ ร้องไห้มาอย่างหนักเธอแจ้งความด้วยน้ำ เสียงสั่นเครือคุณแม่ของหนูออกจากบ้านไป ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าค่ะท่านบอกว่าจะ เข้าไปกรุงเทพไปพบลูกค้าเพื่อรับเงินค่า ปลาแล้วจะรีบกลับหนูโทรหาทั้งวันก็ติดต่อ ไม่ได้เลยค่ะหนูเป็นห่วงมากเลยค่ะคุณ ตำรวจธนาที่นั่งอยู่ข้างๆก็พยักหน้าเสริม ด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำเพื่อปลอบโยนผมโทรหา คู่ค้าทุกคนของเขาแล้วไม่มีใครเจอเลยผม ว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆเมื่อ ฟังผิวเผินนี่ดูเหมือนคำให้การของญาติที่ กำลังเป็นห่วงสมาชิกในครอบครัวอย่างสุด หัวใจแต่สำหรับสารวัตรอาทิตย์นายตำรวจ หนุ่มผู้มีไหวพริบปฏิภาณเฉียบแหลมแล้วทุก อย่างกลับดูไม่ลงรอยกันอย่างที่เห็นสิ่ง แรกที่ทำให้เขาเอะใจคือความโศกเศร้าของ มาลีที่ดูจะเกินจริงไปสักหน่อยเธอกล่าว โทษตัวเองร้องไห้ฟูมฟายแต่กลับตอบคำถาม เกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องเวลาอย่างไม่ ตรงไปตรงมาในทางกลับกันกับนิ่งสงบเกิน กว่าจะเป็นสามีที่กำลังกังวลว่าภรรยาจะ หายไปเขาพูดอย่างช้าๆด้วยน้ำเสียงราบ เรียบราวกับกำลังอ่านบทละครที่ท่องจำมา อย่างดีและท่ามกลางถ้อยคำที่ดูเหมือนจะ เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนั้นสารวัตร อาทิตย์ก็สังเกตเห็นรายละเอียดที่ละเอียด อ่อนอย่างหนึ่งสายตาของมาลีและถนัดอาจจะ เผลอเหลือบมองกันเป็นครั้งคราวราวกับ กำลังตรวจสอบปฏิกิริยาของอีกฝ่ายนี่เป็น ปฏิกิริยาที่ยากจะปิดบังหากคนสองคนกำลัง เก็บงำความลับบางอย่างร่วมกันสารวัตร อาทิตย์จดบันทึกแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามมากมายหากเป็นห่วงคนในครอบครัวจริงๆทำไมต้องรอถึง2 วันเต็มๆถึงจะมาแจ้งความ ทำไมคำให้การของทั้งคู่ถึงได้สอดคล้องกัน ทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างไม่มีที่ติ และทำไมในแววตาที่เจือปนด้วยความทุกข์ของ พวกเขากลับมีประกายของความระแวดระวังซ่อน อยู่ขณะนั้นห้องทั้งห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดินสารวัตรอาทิตย์ค่อย หาปิดสมุดบันทึกแล้วเอนหลังพิงเก้าอี้เขา รู้ว่าคดีคนหายครั้งนี้ไม่ได้เรียบง่าย อย่างที่สองคนนี้พยายามแสดงออกมาละครฉาก ใหญ่ที่ดูไม่สมจริงเพิ่งจะปิดม่านลงแต่ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเช้า วันรุ่งขึ้นภายใต้การนำของสารวัตรอาทิตย์ ทีมสืบสวนได้เดินทางไปยังบ้านทรงไทย ประยุกต์หลังใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางฟาร์มปลา สวายขนาดดมหือมาของครอบครัวคุณหญิงมาริกา มองจากไกลลนตัวบ้านสีขาวหลังคากระเบื้องสี แดงเข้มที่รายล้อมไปด้วยสวนมะพร้าวและต้นไม้ร่มรื่นดูสงบสุขอย่างน่าประหลาดแต่ เมื่อก้าวผ่านประตูร้าวเหล็กเข้ามาความ รู้สึกนั้นก็หายไปในทันทีบรรยากาศภายใน บ้านกลับเย็นเยียบและเงียบสงัดจนได้ยิน เสียงฝีเท้าของตัวเองบนพื้นกระเบื้องทุก สิ่งทุกอย่างในบ้านถูกจัดวางอย่างเป็น ระเบียบรั้วและสะอาดสะอ้านราวกับเพิ่งถูก ทำความสะอาดมาอย่างดีและความเป็นระเบียบ นี้เองที่ทำให้สารวัตรอาทิตย์รู้สึกไม่ สบายใจเพราะจากคำบอกเล่าของแม่บ้านคุณ หญิงมันกาเป็นคนเจ้าระเบียบแต่ก็ไม่เคย ถึงขั้นสมบูรณ์แบบในขณะที่ทำงานค้างอยู่ ท่านมีนิสัยที่จะวางกาชาร้อนๆไว้บนโต๊ะทำงานเสมอและรองเท้าใส่ในบ้านก็จะวางอยู่ อย่างเป็นระเบียบหน้าประตูห้องนอนแต่วัน นี้การน้ำชากลับถูกล้างสะอาดและคว่ำไว้ อย่างดีในตู้กับข้าวส่วนรองเท้าก็หักไป อย่างไร้ร่องรอยสารวัตรอาทิตย์นิ่งไปนี่ ไม่ใช่สัญญาณของคนที่รีบร้อนออกจากบ้าน แต่มันคือสัญญาณของใครบางคนที่จงใจหลบร่อง รอยของคุณหญิงมาริกาออกจากบ้านหลังนี้ เขาเริ่มตรวจสอบอย่างละเอียดมากขึ้นใน ห้องทำงานรายละเอียดเล็กๆแต่มีความหมายก็ ปรากฏขึ้นโทรศัพท์บ้านที่วางอยู่มุมโต๊ะ มีรอยขีดข่วนใหม่ๆสายโทรศัพท์ถูกดึงจนตึง ผิดปกติราวกับเคยมีการยื้อยุดฉุดกระชาก การที่นี่สารวัตรอาทิตย์ยืนนิ่งอยู่ครู่ หนึ่งพลางจินตนาการถึงสถานการณ์คุณหญิง มันก็กำลังคุยโทรศัพท์หรือทำงานอยู่แล้ว จู่ๆก็มีใครบางคนเข้ามาจากด้านหลังบางที ท่านอาจจะขัดขืนจนเกิดการต่อสู้ขึ้น แล้วทุกอย่างก็เงียบลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่อยๆประกอบกันเป็นภาพที่ยังคงเลือน รางแต่น่าสงสัยสถานที่เกิดเหตุสะอาดเกิน ไปซึ่งผิดปกติสำหรับคดีคนหายกิจวัตรประจำ วันที่เป็นลักษณะเฉพาะของเหยื่อได้หายไป ร่องรอยการต่อสู้แม้จะเล็กน้อยแต่ก็เพียง พอที่จะบ่งชี้ว่าเคยมีเรื่องไม่ดีเกิด ขึ้นที่นี่สารวัตรอาทิตย์รู้ดีว่าเพื่อปกปิดความจริงคนร้ายได้วางแผนมาเป็นอย่างดี แต่ความพยายามที่มากเกินไปในการลบรอย กลับทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นภาพวาดที่ เยียบเย็นและเต็มไปด้วยช่องว่าง ที่เขาจะต้องเติมเต็มด้วยความจริงบ่ายวัน นั้นสารวัตรอาทิตย์ตัดสินใจแยกสองคนพ่อลูก เพื่อสอบปากคำคนแรกที่เขาพบคือธนาเขาเดิน เข้ามาในห้องในมือถือแก้วน้ำปากยิ้มเล็ก น้อยเพื่อแสดงความเป็นมิตรเสื้อผ้าเรียบร้อยผมหวีเรียบทั้งหมดนี้บ่งบอกถึงความ เป็นชายที่รู้จักดูแลภาพลักษณ์วัด อาทิตย์เริ่มพูดผมแค่อยากจะฟังเรื่องราว จากมุมมองของคุณอีกครั้งธนานั่งลงพยัก หน้าเบาๆผมกับคุณมาริกาแต่งงานกันมาได้5 ปีแล้วครับเขาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งดูแล ครอบครัวทุกอย่างผมรักเขามากพอเกิดเรื่อง แบบนี้ขึ้นผมไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆน้ำ เสียงของเขาราบเรียบไม่มีสะดุดราวกับได้ เล่าเรื่องนี้ในหัวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน สารวัตรอาทิตย์สังเกตอย่างตั้งใจไม่พลาด ทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆและแล้วเขาก็ สังเกตเห็นนิสัยประหลาดอย่างหนึ่งนิ้ว โป้งของธนารูปแหวนแต่งงาน เบาอยู่ตลอด เวลาซึ่งมักเป็นปฏิกิริยาโดยไม่รู้ตัวของ คนที่กำลังเครียดหรือพยายามปลอบใจตัวเอง สารวัตรอาทิตย์จึงเปลี่ยนไปถามเรื่องงาน คุณพอจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ กิจการของฟาร์มปลาในช่วงที่ผ่านมาได้ไหม ครับคราวนี้ธนาอ้ำอึ้งไปเล็กน้อยอ๋อผมก็ แค่ช่วยงานเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องซื้อขาย หรือเซ็นสัญญาต่างๆคุณมันกาเป็นคนจัดการ ทั้งหมดแล้วเรื่องการเงินหลักครับรายรับ รายจ่ายต่างๆคุณพอจะทราบไหมสารวัตรอาทิตย์ ซักต่อแววตาของธนาวูบไหวไปชั่วครู่ก่อน จะกลับมาสงบโบชนนิ่งดังเดิมผมเชื่อใจเขา เลยไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายลึกครับแต่ในใจ สารวัตรอาทิตย์รู้ดีว่าสามีที่รักและเป็น ห่วงภรรยาจริงๆอย่างน้อยก็ต้องรู้เรื่อง งานของภรรยาอยู่บ้างการที่เขาพยายามหลีก เลี่ยงแสดงให้เห็นว่าความสนใจของเขาไม่ ได้อยู่ที่กระบวนการแต่อยู่ที่ผลลัพธ์ ซึ่งก็คือเงินระหว่างการสนทนาสารวัตร อาทิตย์ลองหยิบรูปแต่งงานของทั้งคู่ที่ วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาธนาเหลือบมองเพียงแวบ เดียวแต่สายตากลับไร้ความรู้สึกโดยสิ้น เชิงราวกับว่านั่นเป็นรูปของคนอื่นคุณคิด ว่าคุณมันกาเป็นคนยังไงครับเพื่อทดสอบ เพิ่มเติมสารวัตรอาทิตย์ถามขึ้นธนาตอบทันที ด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานเขาเป็นคนเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวแต่ก็ขี้กังวลบางทีการไป กรุงเทพครั้งนี้เขาอาจจะอยากไปจัดการทุก อย่างให้เร็วที่สุดด้วยตัวเองฟังดูเหมือน จะสมเหตุสมผลแต่ความราบรื่นที่มากเกินไป ในคำตอบกลับทำให้สารวัตรอาทิตย์ต้องระวัง ตัวเพราะตลอดการพูดคุยธนาจะรักษาน้ำเสียง ให้ราบเรียบอยู่เสมอควบคุมอารมณ์ได้อย่าง น่าสงสัยเมื่อออกจากห้องสอบสวนสารวัตรอาทิตย์ เดินออกมาพร้อมกับความเชื่อที่ยังคลุมเครือแต่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเบื้องหลัง ภาพลักษณ์สามีตัวอย่างคนนั้นมีบางสิ่งที่ เยือกเย็นและผ่านการคำนวณมาอย่างดีซ่อน อยู่และบางทีสิ่งนั้นอาจเป็นปมสำคัญของ คดีทั้งหมดนี้หลังจากสอบปากคำธนาเสร็จ สารวัตรอาทิตย์ก็ขอพบมาลีหญิงสาวเดินเข้า มาในห้องดวงตาบวมแดงในมือยังคงกำกระดาษ ทิชชู่ที่ยับอยู่ยี่ไว้แน่นนั่งลงก่อนสารวัตรอาทิตย์พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนคิดซัก ว่านี่เป็นการพูดคุยกันไม่ใช่การสอบสวน มาลี่พยักหน้าเบาๆแล้วนั่งลงแต่ยังคงมี ท่าทีหวาดระแวงเธอเริ่มเล่าเรื่องราวด้วย น้ำเสียงสะอื้นคุณแม่ของหนูเป็นคนเข้มงวด มากค่ะท่านอยากให้หนูเก่งเหมือนท่านหรือ เก่งกว่านั้นหนูรู้ว่าแม่รักหนูแต่มันกดดันมากเลยค่ะเมื่อพูดถึงความกดดันแววตา ของมาลีก็ฉายประกายบางอย่างที่ยากจะ อธิบายทั้งเศร้าและเหมือนมีความขุ่นเคือง เล็กน้อยสารวัตรอาทิตย์สังเกตเห็นความ ขัดแย้งนั้นทันทีเธอเล่าต่อเช้าวันที่แม่ จะไปหนูกับแม่ยังทะเลาะกันเรื่องเงินอยู่ เลยค่ะแม่บอกว่าหนูต้องดูแลตัวเองได้แล้วจะพึ่งพาท่านตลอดไปไม่ได้หนูก็เลยโกรธไม่ ได้ไปส่งแม่สาววัดอาทิตย์ถามสวนทันทีแล้ว หลังจากนั้นได้ส่งข้อความหรือโทรไปขอโทษ คุณแม่ไหมคำถามที่ดูเหมือนง่ายๆกลับทำให้ มาลีชะงักเธอหลุบตาลงมองโต๊ะนิ่งเงียบไป หลายวินาทีก่อนจะส่ายหน้าไม่ค่ะหนูตั้งใจ ว่าจะโทรไปตอนกลางคืนสารวัตรอาทิตย์เข้าใจดีว่าปฏิกิริยานั้นไม่เหมือนกับลูกที่ กำลังเป็นห่วงแม่ที่หายตัวไปจริงๆความ เศร้าของมาลีดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่การ ที่แม่ไม่กลับมาแต่อยู่ที่ความว่างเปล่า เมื่อใครคนหนึ่งที่สำคัญกับเธอหายไปและคน หานั้นอาจจะไม่ใช่แม่ของเธอตลอดการพูดคุย มาลีทั้งร้องไห้และเล่าเรื่องไปพร้อมกัน แต่น้ำตาของเธอนั้นแปลกประหลาดมันไหลออก มาได้ถูกที่ถูกเวลาพอดีทุกครั้งที่พูดถึง ความสัมพันธ์แม่ลูกที่ซาบซึ้งเหมือนกับ นักแสดงที่รู้จังหวะในการเรียกน้ำตาเพื่อ กระตุ้นอารมณ์คนดูสารวัตรอาทิตย์เฝ้า สังเกตอย่างเงียบๆเขารู้ว่าความสัมพันธ์ ระหว่างมาลีกับคุณหญิงมาริกาไม่ได้เป็น แค่แม่ลูกธรรมดาในเรื่องเล่าของมาลีภาพ ของพ่อเลี้ยงปรากฏขึ้นบ่อยกว่าแม่แท้ๆเสียอีกเธอพูดถึงธนาด้วยน้ำเสียงที่อ่อน โยนและสนิทสนมกว่าและทุกครั้งที่เอ่ยถึง เขาใบหน้าของเธอก็จะดูอ่อนโยนลงสารวัตร อาทิตย์ยังไม่ด่วนสรุปแต่เขาก็เข้าใจว่า เบื้องหลังหยดน้ำตานั้นมีความลับที่ยิ่ง ใหญ่ซ่อนอยู่ความลับที่อาจจะอธิบายการหายตัวไปของคุณหญิงมาริกาได้ทั้งหมดและ เพื่อจะเปิดเผยมันเขาต้องหารอยร้าวทางจิตใจของหญิงสาวคนนี้ให้เจอเย็นวันหนึ่งขณะ ที่แสงสุดท้ายของวันยังคงทาบทาอยู่บนผิว น้ำชายสูงวัยคนหนึ่งรูปร่างผอมเกร็งผิว คล้ำแดดเดินเข้ามาหาสารวัตรอาทิตย์อย่าง เงียบๆที่นอกร้าวฟาร์มเขาคือลุงชมคนงาน เก่าแก่ที่ซื่อสัตย์ของคุณหญิงมันกาเขา มองซ้ายมองขวาก่อนจะกระซิบด้วยเสียงที่ เบาพอให้ได้ยินกันแค่สองคนคุณสารวัตร ครับผมว่ามีเรื่องแปลกๆที่บ่อที่สาม เรื่องนี้มันไม่ปกติแน่ๆสารวัตรอาทิตย์ ขมวดคิ้วพยักหน้าให้ลุงชมเล่าต่อปลาสวาย ฝูงนั้นมันแปลกไปหลายวันแล้วครับปกติมัน จะอยู่ก้นบ่อไม่ค่อยขึ้นมาผิวน้ำแต่ 2-3 วันมานี้มันเอาแต่ว่ายวงเวียนอยู่ตรงมุม บ่อด้านทิศตะวันตกขุดเลนกันตลอดเวลาน้ำ ตรงนั้นมีคราบไขมันลอยอยู่แล้วก็มีกลิ่น เหม็นไม่ใช่กลิ่นคาวปลานะครับสารวัตร อาทิตย์นิ่งฟังแต่ในหัวของเขาเต็มไปด้วย สมมติฐานมากมายในสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำปลา สวายเป็นปลาที่กลิ่นไม่เลือกถ้ามีซากซัก ตกลงไปพวกมันก็จะมารวมตัวกันอยู่รอบๆและ กลิ่นที่ลุงชมบรรยายก็คล้ายกับกลิ่นเน่า เปื่อยของซากสดมากลุงชมอ้ำอึ้งไปครู่ หนึ่งก่อนจะเล่ารายละเอียดที่ทำให้สารวัตร อาทิตย์ถึงกับขนลุกคืนที่คุณผู้หญิงหายไป ผมเห็นคุณธนากับหนูมาลีเข็นรถเข็นดินไป ทางบ่อที่สามผมนึกว่าเขาเอาขยะไปทิ้งแต่ ใครจะไปคิดประโยคที่พูดไม่จบแต่สารวัตร อาทิตย์เข้าใจความหมายของมันดีเขาซักถาม รายละเอียดเกี่ยวกับเวลาเส้นทางและท่าที ของทั้งสองคนในคืนนั้นลุงชมจำได้แม่นยำว่าตอนนั้นมืดมากมีเพียงแสงไฟฉายและทั้ง คู่ก็เดินเร็วมากพยายามหลีกเลี่ยงที่จะ มองมาทางบ้านใหญ่พวกเขาใช้เวลาประมาณ20 นาทีแล้วก็กลับมามือเปล่า ห้าเหงื่อท่วมตัว สำหรับสารวัตรอาทิตย์นี่คือเบาะแสแรกที่ เชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ ธรรมชาติไม่เคยโกหกฝูงปลาสวายกำลังชี้ให้ เห็นถึงสิ่งผิดปกติที่อยู่ใต้โคลนสีดำโดย ไม่ได้ตั้งใจและคำให้การของลุงชมก็คือ พยานหลักฐานที่ยืนยันถึงทิศทางการสืบสวน แต่เขาก็เข้าใจว่านี่เป็นเพียงข้อสงสัย การจะเปลี่ยนข้อสงสัยให้เป็นหลักฐานต้อง ลงมือทันทีและมันจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ อาจย้อนกลับได้สารวัตรอาทิตย์เงยหน้ามองไป ทางบ่อที่สามผิวน้ำนิ่งสงบสะท้อนท้อง ฟ้ายามโพเพนแต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ก้นบ่อ นั้นอาจมีความลับอันน่าสะพรึงกลัวซ่อน อยู่ความลับที่ทั้งธนาและมาลีกำลังพยายาม ฝังกลบไปพร้อมกับความจริงเช้าตรู่วันรุ่ง ขึ้นภายใต้คำสั่งของทีมสืบสวนบ่อที่สาม ถูกล้อมเอาไว้เครื่องสูบน้ำกำลังสูงเริ่ม ทำงานดูดน้ำสีขุ่นข้นออกไปทีละน้อยวังน้ำวนค่อยๆเผยให้เห็นชั้นโคลนสีดำหนาเตอร์ที่ ก้นบ่อบรรยากาศรอบบ่อเงียบกริบมีเพียง เสียงเครื่องยนต์และเสียงฝีเท้าของเจ้า หน้าที่ตำรวจที่ลุยโคลนสารวัตรอาทิตย์ยืน อยู่บนขอบบ่อสายตาจับจ้องไปที่ระดับน้ำ ที่ลดลงเรื่อยๆในใจทั้งตื่นเต้นและหนัก อึงเขารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะปรากฏขึ้นอาจ เป็นจุดสิ้นสุดของความเงียบงันในคดีนี้ เมื่อระดับน้ำเหลือเพียงแค่หัวเข่าเจ้า หน้าที่คนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นรายงานครับพบ วัตถุต้องสงสัยที่มุมบ่อด้านทิศตะวันตก ครับทุกคนรีบมารวมตัวกันทันทีชั้นโคลนถูก ตักออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นแท่งคอนกรีต ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำและในตอน นั้นเองกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็โชยเข้า จมูกเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของซากสดที่เน่า เปื่อยผสมกับกลิ่นโคลนและคราบไขมันที่ลอย อยู่บนผิวน้ำสารวัตรอาทิตย์ก้าวลงไปสวมถุงมือและส่งสัญญาณให้ทีมนิติเวชเข้ามาช่วย เมื่อแท่งคอนกรีตถูกยกขึ้นภาพที่อยู่ข้าง ใต้ทำให้ทุกคนถึงกับนิ่งอึ้งชิ้นส่วน กระดูกสีขาวปะปนอยู่ในโคลนสีดำพร้อมกับเศษ เสื้อผ้าที่ขาดรุ่งรอบๆบริเวณนั้นปลาสวาย ขนาดใหญ่หลายสิบตัวยังคงว่ายวนเวียนอยู่ ราวกับถูกดึงดูดโดยสิ่งที่อยู่ก้นบ่อมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นิติเวชคน หนึ่งพูดขึ้นเบาๆด้วยน้ำเสียงที่แผ่วลง เหยื่อถูกถ่วงน้ำอำพรางสดและฝูงปลาก็จัดการส่วนที่เหลือขณะที่กำลังค้นหาในกอง โคลนที่ปะปนกับกระดูกมือของเจ้าหน้าที่คน หนึ่งก็สัมผัสกับวัตถุบางอย่างที่เรียบ ลื่นเขาค่อยๆล้างมันออกและทุกคนก็จำได้ ว่านั่นคือกำไลหยกที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ลุง ชมที่ยืนอยู่บนขอบบ่อพอเห็นก็ถึงกับร้อง ให้ออกมาของคุณผู้หญิงครับท่านไม่เคยถอด มันเลยสารวัตรอาทิตย์กำหมัดแน่นจิ๊กเซอร์ทุก ชิ้นเชื่อมต่อกันแล้วคุณหญิงมันกาไม่ได้ หายตัวไปท่านถูกอาจกรรมถูกมัดติดกับแท่ง คอนกรีตแล้วโยนลงบ่อเพื่อให้ธรรมชาติช่วย ลบรอยแต่คนร้ายลืมไปอย่างหนึ่ง ธรรมชาติไม่สามารถถูกซื้อได้และฝูงปลา สวายนี่เองที่ได้นำทางพวกเขามาสู่ความ จริงด้วยสัญชาตญาณของมันเมื่อกำไรหยกถูก นำขึ้นมาก็เป็นเวลาเดียวกับที่ความหวัง อันริบหรี่ว่าคุณหญิงมาริกายังมีชีวิต อยู่ได้ดับวูบลงและในขณะเดียวกันในใจของ สารวัตรอาทิตย์ก็เกิดความมุ่งมั่นขึ้นมา ความจริงครั้งนี้จะทำให้คนร้ายต้องชดใช้ ในสิ่งที่ทำลงไปจากหลักฐานที่รวบรวมได้ ทั้งแท่งคอนกรีตชิ้นส่วนกระดูกเศษเสื้อ ผ้ากำไลหยกประกอบกับคำให้การของพยานและผล การชันสูตรทีมสืบสวนจึงเริ่มปฏิติต่อภาพ ทั้งหมดของคืนอันน่าสยดสยองนั้นขึ้นมา ใหม่คืนนั้นประมาณ 20 นาฬิกาบ้านหลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่กลางฟาร์มปลาจมอยู่ในความ เงียบสงัดคุณหญิงมันกานั่งอยู่ในห้องทำงานสายตาโจดจ่ออยู่กับสมุดบัญชีกาชาร้อนๆที่วางอยู่ข้างๆยังคงมีควันกรุ่นไม่มีใคร รู้ว่านั่นคือกาชาสุดท้ายในชีวิตของท่าน ตามแผนที่วางกันไว้มาลีแกล้งทำเป็นเข้าไป หาเรื่องแม่ในห้องเธอต่อว่าเสียงดัง เรื่องที่ถูกควบคุมเรื่องเงินทองแล้วก็ เดินออกจากห้องไปด้วยความโกรธการทะเลาะ กันครั้งนี้ไม่ได้มีขึ้นเพื่อสร้างเหตุผล ให้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเท่านั้นแต่ ยังทำให้คุณหญิงมาริกากดความระแวดระวัง ต่อคนที่อยู่ข้างหลังเธอด้วยขณะที่ท่าน ก้มลงจดบันทึกกาสามีที่ท่านเคยไว้วางใจก็ ย่องเข้ามาอย่างเงียบๆในมือของเขาคือท่อ เหล็กยาวที่ใช้ซ่อมเครื่องสูบน้ำมันเย็น เฉียบและหนักอึ้งโดยไม่มีการเตือนใดๆเขา ก็เหวี่ยงมันสุดแรงจากด้านหลังการโจมตี ที่รุนแรงเพียงครั้งเดียวทำให้ท่านล้มลง ทันทีมาลีเดินกลับเข้า ดวงตาสั่นริกเมื่อเห็นภาพตรงหน้าแต่แทนที่จะตกใจกลัวหรือเข้าช่วยแม่เธอกลับยืน หายใจหอบอยู่ตรงนั้นแล้วรีบปิดประตูห้อง ทุกอย่างเป็นไปตามบทละครที่ทั้งสองคนได้ วางแผนกันมาอย่างดีพวกเขาใช้เชือกมัดร่าง ของคุณหญิงมันกาเข้ากับแท่งคอนกรีตที่ เตรียมไว้ซึ่งเดิมที่เป็นแผ่นปูนแก้นบ่อ ปลาเก่าแล้วพันด้วยกระสอบอีกหลายชั้น เพื่ออำพรางรูปร่างจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วย กันนำร่างขึ้นรถเข็นดินลัดล็อกไปตามทาง เล็กๆด้านหลังไปยังบ่อที่3ซึ่งเป็นบ่อ ที่ลึกที่สุดและไม่ค่อยมีใครเข้าไปในเวลา กลางคืนท่ามกลางความมืดแสงไฟฉายส่องลงบน ผิวน้ำเกิดเป็นวงแสงสั่นไหวพวกเขาช่วยกัน ผลักแท่งคอนกรีตลงไปได้ยินเสียงดังตุ้ม หนักๆแล้วก็ยืนมองมันค่อยๆจมลงดึงร่างของ ผู้หญิงที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัวให้ จมหายไปด้วยกันเมื่อผิวน้ำกลับมานิ่งสงบ บิดครั้งธนาและมาลีก็หันหลังกลับไปโดย เชื่อว่าฝูงปลาสวายที่กินไม่เลือกจะจัดการร่องรอยทุกอย่างให้หมดสิ้นพวกเขาไม่ คาดคิดเลยว่าสัญชาตญาณของมันจะกลายเป็น ตัวชี้เป้าที่นำตำรวจกลับมายังที่แห่งนี้ สาเหตุของเรื่องทั้งหมดคำตอบนั้นเรียบ ง่ายแต่โหดร้ายเหลือเกินนั่นคือกิเลส ตัณหาและความโลภธนาเข้ามาหาคุณหญิงมาริกา ไม่ใช่เพราะความรักแต่เพราะทรัพย์สมบัติ ส่วนมาลีหญิงสาวที่เติบโตมาท่ามกลางความ กดดันและความริษยากลับพบการเอาออกเอาใจ ที่เธอหัวยาวจากพ่อเลี้ยงการรวมตัวกันของสอง จิตใจที่บิดเบี้ยวได้เปลี่ยนคืนนั้น ให้กลายเป็นคืนแห่งการสรยศหักหลังอย่าง ถึงที่สุดและเมื่อความจริงทั้งหมดถูก สร้างขึ้นมาใหม่ไม่ใช่แค่คนในเหตุการณ์ เท่านั้นที่สั่นสะท้านแม้แต่ผู้ที่ได้รู้ เรื่องราวก็ยังรู้สึกเย็นและเยือกไปถึง ไขสันหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานได้ครบถ้วน ทีมสืบสวนจึงตัดสินใจใช้กลยุทธ์การสอบสวน แบบคู่ขนานโดยแยกมาลีและธนาไปอยู่คนละ ห้องแล้วทำการสอบสวนในเวลาเดียวกันแต่ใช้ แนวทางจิตวิทยาที่แตกต่างกันในห้องสอบสวน ที่หนึ่งสารวัตรอาทิตย์นั่งอยู่ตรงข้ามมาลี เขาไม่ได้ข่มขู่หรือใช้ถ้อยคำรุนแรงแต่ กลับเลือกใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลเจือความ เห็นใจพ่อเลี้ยงของหนูบอกว่าเขาจะรับผิด ทั้งหมดเพื่อให้หนูได้รับการลดหย่อนโทษ หนูอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยเขาบ้างไหมมาลี เงยหน้าขึ้นดวงตาแกะพริบที่คำพูดของสารวัตร อาทิตย์กระทบเข้ากับจุดอ่อนทางจิตใจที่ เห็นแก่ตัวและขี้สงสัยของเธอพอดีถ้าธนารับผิดทั้งหมดเธอก็จะรบรอดแต่ในขณะ เดียวกันเขาจะปกป้องเธอไปจนถึงที่สุดจริง หรือสารวัตรอาทิตย์พูดต่อถ้าหนูยังเงียบ อยู่ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามคำให้การของเขา แต่ถ้ามีอะไรที่อยากจะชี้แจงตอนนี้เป็น โอกาสแล้วน้ำมาลีกัดริมฝีปากเริ่มมีอาการ ลังเลสองมือประสานกันแน่นเขารู้ว่ากำแพง ในใจของเธอเริ่มมีรอยร้าวแล้วในเวลาเดียวกันที่ห้องสอบสวนที่สองเจ้าหน้าที่อีกคน กำลังเผชิญหน้ากับธนาเขาเปิดสมุดบันทึก แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นมาริสาร ภาพหมดแล้วเธอบอกว่าคุณเป็นคนบีบบังคับ ล่วงละเมิดและยูนให้เธอย่าแม่เธอยังบอก อีกว่ามีหลักฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ระหว่างคุณสองคนธนาถึงกับชะงักความสมบท นิ่งที่เคยมีหายไปในทันทีเขานั่งตัวตรง ขึ้นแล้วพูดด้วยเสียงเกรว่ามันโกหกมัน นั่นแหละที่เป็นคนต้นคิดมันบอกว่าถ้าแม่ มันตายทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ถึงจะเป็น ของเราเสียงที่ดังลั่นพร้อมกับสีหน้าโกรธ เกรี้ยวคือคำสารภาพทางอ้อมที่ทีมสืบสวนรอ คอยกลับมาที่ห้องที่หนึ่งสารวัตรอาทิตย์ยื่น น้ำให้มาลีดื่มอย่างนุ่มนวลผมรู้ว่าหนู ถูกกดดันถูกดึงเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ แต่ถ้ายังเงียบต่อไปโทษของหนูก็จะไม่ต่าง จากเขาหยดน้ำตาเริ่มไหลรินออกมาคราวนี้ ไม่ใช่หยดน้ำตาที่เสแสร้งอีกต่อไปมันมา จากความกลัวและความสิ้นหวังอย่างแท้จริง มาลีก้มหน้าร้องไห้ฟูมฟายหนูแค่อยากจะ หนีไปจากแม่หนูไม่คิดว่าเรื่องมันจะบาน ปลายมาถึงขนาดนี้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง พันธมิตรแห่งอาชญากรรมที่เคยคิดว่าจะร่วม หัวจมท้ายฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันก็สลายลง ถ้าน่ากลัวจะสูญเสียทุกอย่างมาลีกลัวจะ ต้องรับโทษเหมือนเขาทั้งคู่ต่างหันมา กล่าวโทษกันและกันและเปิดโปงความจริงทั้งหมดของคืนแห่งโชคชะตานั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ สำหรับทีมสืบสวนนี่คือช่วงเวลาที่ไขกุญแจ สำคัญของคดีได้ทั้งหมดช่วงเวลาที่คนร้าย ที่ดูเหมือนจะสามัคคีกันกลับเป็นฝ่ายดึง กันและกันลงสู่วีของตัวเองหลังจาก พันธมิตรแห่งอาชญากรรมล่มสลายทั้งธนาและ มาลีก็ถูกนำตัวกลับมายังห้องสอบสวนอีก ครั้งแต่คราวนี้พวกเขาไม่ใช่คนสองคนที่ ประสานงานกันอย่างเข้าขาเหมือนก่อนหน้า อีกต่อไปต่างคนต่างนั่งอยู่คนละมุมสายตา หลบเลี่ยงกันน้ำเสียงขาดห้วงมาลีเป็นคน เริ่มก่อนเสียงของเธอเบาแต่แต่ละประโยค กลับเหมือนมีที่กรีดลึกลงในใจผู้ฟังความ สัมพันธ์ระหว่างหนูหนูกับพ่อเลี้ยงเริ่ม ขึ้นเมื่อปีกว่าป่าที่แล้วข้าเขาอ่อนโยน ให้ทุกอย่างที่หนูต้องการชมหนูตลอดไม่ เหมือนแม่เลยแม่เอาแต่ตำหนิบังคับให้หนู ต้องทำให้ดีกว่านี้เก่งกว่านี้หนูเหนื่อย มากค่ะเธอหยุดไปครู่หนึ่งหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดต่อตอนที่เขาพูดว่าถ้าแม่หายไปทุก อย่างก็จะเป็นของเราหนูไม่ได้คัดค้านหนู คิดว่าหนูจะได้เป็นอิสระได้ใช้ชีวิตสบายๆแต่หนูไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้น้ำตา ไหลๆทะลักออกมาแต่คราวนี้ไม่มีการเสียแสง ใดๆมันคือน้ำตาแห่งความพังทลายในห้องสอบสวนอีกห้องหนึ่งธนากลับเลือกที่จะสารภาพ อย่างตรงไปตรงมาเขาไม่พูดอ้อมขอมองหน้า เจ้าหน้าที่สอบสวนตรงๆผมแต่งงานกับคุณ มาริกาเพราะเงินคือฉลาดก็จริงแต่ชอบควบคุมเกินไปผมรู้ว่าอีกไม่นานเขาต้องจับได้ เรื่องของผมกับมาลีชิงลงมือก่อนย่อมดี กว่าในน้ำเสียงของเขาไม่มีความสำนึกผิดมี เพียงความเจ็บใจที่แผนการไม่สำเร็จทนาย ยังเล่าอีกว่าเขาเป็นคนควบคุมจิตใจของ มาลีเองเปลี่ยนความคับแค้นใจที่เธอมีต่อ แม่ให้กลายเป็นแรงจูงใจในการอาเขาค่อยๆปลูกฝังความคิดที่ว่าถ้าแม่ไม่อยู่ชีวิต จะดีขึ้นจนกระทั่งเธอเชื่อว่านั่นคือความ จริงสารวัตรอาทิตย์ที่นั่งอยู่ในห้อง สังเกตการถึงกับนิ่งอึงนี่ไม่ใช่แค่คดี อาจกรรมเพื่อชิงทรัพย์ธรรมดาแต่มันคือโศกนาฏกรรมทางศีลธรรมของครอบครัวที่ถึงจุดต่ำสุดที่ซึ่งลูกสาวร่วมมือกับพ่อเลี้ยง เพื่อทำร้ายแม่แท้ๆของตัวเองที่ซึ่งสายใย รักในครอบครัวถูกแทนที่ด้วยกิเลสตัณหาและ ความโลภเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่อาชญากรรม ทางกฎหมายแต่มันคือคำพิพากษาจากโมทรที่จะ ไม่มีวันลบเลือนเพราะหลังจากที่ศาลตัดสิน คดีไปแล้วเมื่อทุกคนจากไปคำสาภาพเหล่านี้ จะยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของทุกคน ที่เคยรู้จักพวกเขาเหมือนกับแผลเป็นที่ ไม่มีวันหายวันพิจารณาคดีลานหน้าศาลแน่น ขนาดไปด้วยผู้คนตั้งแต่เช้าตรู่ชาวบ้านใน พื้นที่ก็มารวมตัวกันไม่ใช่แค่เพราะความ อยากรู้อยากเห็นแต่เพราะนี่คือคดีสะเทือน ขวัญที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนลูกสาวและพ่อ เลี้ยงร่วมกันอดกรรมแม่แท้ๆเพื่อหวังใน ทรัพย์สมบัติภายในห้องพิจารณาคดีจำเลย ทั้งสองเดินเข้ามาลีสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวใบ หน้าสู้ผอมสายตาหลบเลี่ยงทนายยังคงแต่งกาย เรียบร้อยแต่แววตาได้สูญเสียความมั่นใจ ที่เคยมีไปแล้วพวกเขาไม่ได้นั่งใกล้กัน เหมือนเคยไม่ได้พูดคุยกันแม้แต่คำเดียว เมื่ออัยการอ่านคำฟ้องบรรยากาศก็เงียบกริบทุกรายละเอียดตั้งแต่การวางแผนการลงมือการอำพรางสัตว์ไปจนถึงการใช้ความ สัมพันธ์ในครอบครัวเพื่อก่ออาชญากรรมถูก เล่าออกมาอย่างชัดเจนผู้ที่ได้ฟังต่าง สันสอ พฐานบางคนสายหน้าอย่างระอาบางคนถอน หายใจเบาๆผู้พิพากษาลุกขึ้นยืนแล้วกล่าว ด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดพิพากษาให้ประหาร ชีวิตจำเลยในยถนาในข้อหาผู้อื่นโดยไตร ตรองไว้ก่อนและพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต จำเลยนางสาวมาลีในข้อหาร่วมกันอ้าผู้อื่น เสียงค้อนไม้ของผู้พิพากษาดังก้องราวกับ เป็นจุดสิ้นสุดของเรื่องราวที่เต็มไปด้วย เลือดและน้ำตาที่เก้าอี้ด้านหลังลุงชมคน งานผู้ซื่อสัตย์แอบเช็ดน้ำตาอย่างเงียบๆเขาไม่ได้ร้องไห้ให้คุณหญิงมาริกาเพียง คนเดียวแต่ร้องไห้ให้กับครอบครัวที่เคย ยอบอุ่นซึ่งต้องมาพังทลายลงเพราะความโลภ และการสยดฟาร์มปลาสวายบัดนี้ถูกทิ้งร้าง หญ้าขึ้นรกชัดบ่อที่สามที่เคยฝังความลับ อันน่าสยดสยองไว้ถูกถมไปแล้วแต่ไม่มีใคร ลืมสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่นั่นคดีได้ปิดฉากลงแต่บทเรียนยังคงอยู่ว่าเส้นแบ่ง ระหว่างความรักในครอบครัวกับความลบนั้น เปราะบางกว่าที่เราคิดเมื่อใดก็ตามที่ มนุษย์ปล่อยให้กิเลสตัณหาและความเห็นแก่ ตัวเข้าครอบงำคุณค่าทางศีลธรรมก็สามารถ พังทลายลงได้ในพริบตาและราคาที่ต้องจ่าย บางครั้งอาจไม่ใช่แค่คำพิพากษาทางกฎหมาย แต่เป็นคำพิพากษาจากโมโนธรรมที่จะตามหลอก หลอนไปชั่วชีวิตเรื่องราวนี้แม้จะน่า เศร้าแต่ก็จำเป็นต้องถูกเล่าขานต่อไป เพื่อย้ำเตือนว่าความยุติธรรมอาจจะมาล่า ช้าแต่จะไม่ละเลยใครและบางครั้งธรรมชาติ ก็พร้อมที่จะยืนอยู่ข้างความจริงเช่น เดียวกับที่ฝูงปลาสวายได้กลายเป็นพยานโดย ไม่ได้ตั้งใจให้กับอาชญากรรมที่เลวร้าย นี้ความยุติธรรมได้บังเกิดผลแล้วแต่คำถาม ยังคงดังก้องอยู่อะไรทำให้ลูกสาวคนหนึ่ง หันหลังให้กับแม่ผู้ให้กำเนิดอะไรทำให้ ชายคนหนึ่งสามารถลงมืออ้าภรรยาที่เคยร่วม ทุกข์ร่วมสุขกันมาและที่สำคัญที่สุดในตัว เราแต่ละคนมีเส้นแบ่งที่เปราะบางนั้นอยู่ หรือไม่เพียงแค่ความโลภนิดหน่อยกิเลสอีก เล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้เราข้ามผ่าน มันไปได้หรือเปล่าคุณคิดอย่างไรกับเรื่อง ราวนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ ช่องคอมเมนต์ไม่ใช่แค่เพื่อแสดงความคิด แต่เพื่อย้ำเตือนซึ่งกันและกันว่าความรัก และความไว้เนื้อเชื่อใจในครอบครัวคือสิ่ง ล้ำค่าที่สุดที่ไม่อาจแลกด้วยสิ่งใดได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ ให้พลาดเรื่องราวคดีปริศนาในตอนต่อไปที่ ซึ่งเราจะมาเปิดโปงความจริงและค้นหาเรียน จากคดีดังไปพร้อมๆกับคุณ